สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกับหมอสวนดอกนะครับเราก็มาจะเจอกันทุกวันพุธสัปดาห์ที่หนึ่งและสามของเดือนนะครับบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงอย่างนี้แหละครับทางช่องสิบเอ็ดถ่ายทอดไปทั่วภาคเหนือนะครับ กับหลากหลายเรื่องราวความรู้วิธีการที่จะป้องกันตนเองจากโรคภัยไข้เจ็บที่เราสามารถที่จะป้องกันได้นะครับจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ช่องสิบเอ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าคนทั่วโลกนะครับถ้านับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มีอาการ ปวดหัวนะครับเพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ไม่มีอาการนี้นะครับวันนี้ทางรายการคุยกับหมอสวนดอกจึงนำประเด็นนี้มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับแล้วก็วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับจากท่านประธานชมรมโรคปวดศีรษะแห่งประเทศไทยท่านยังเป็นประธานศูนย์โรคสมองภาคเหนือและรองคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาพูดคุยกันในวันนี้ด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงศิวพรจันทร์กระจ่างครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอีกหนึ่งท่านนะครับท่านแพทย์เป็นแพทย์ประจำศูนย์โรคสมองภาคเหนือคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แพทย์หญิงผกามาศผสกภักดีครับ ครับแล้วก็วันนี้เรามีผู้ดำเนินรายการร่วมนะครับพยาบาลประจำการศูนย์ ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คุณสวรักษ์พรหมสอนครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสามท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ที่เกริ่นไปนิดนึงว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นคนเป็นโรคปวดหัวนี่นะฮะมันขนาดนั้นเลยเหรอฮะอาจารย์ครับ
ก็เป็นข้อมูลล่าสุดจาก Google
อ๋อ
อ๋อค่ะ
เมื่อคืนนี้เอง Google เมื่อคืนนี้เอง
อ๋ออาจารย์เตรียมสำหรับวันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยสอบถามประเด็นเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้นะครับที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า นะครับวันนี้คุณหมอสามท่านนะครับจากศูนย์โรคสมองภาคเหนือคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาร่วมรับโทรศัพท์นะครับท่านแรกนะครับแพทย์หญิงพจนาชาวปัญญานนท์ครับ ท่านที่สองนะครับแพทย์หญิง อังคณานัทสานัทสาสารนะครับ และท่านสุดท้ายนะครับแพทย์หญิงนิรัชดาทรัพย์อนันต์ครับ ครับ ก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า นะครับ ท่านอาจารย์ครับพูดถึงเรื่องของปวดศีรษะเนี่ยนะครับวันนี้ก็โปรยแล้วว่าปวดศีรษะทำอย่างไรดี คราวนี้มาพูดถึงว่าประเภทของการปวดศีรษะนี่มีกี่ประเภทครับอาจารย์ครับ
ก็แบ่งง่ายๆเป็นสองอย่าง
ครับ
ปวดศีรษะแบบมีสาเหตุ
ครับ
แล้วก็ไม่มีสาเหตุนะคะ ก็มีอยู่สองอย่าง
ครับ
นี่ถ้าจะถามว่าปวดศีรษะแบบไหนเจอมากกว่ากัน ก็ปวดศีรษะแบบไม่มีสาเหตุเจอมากกว่า
ค่ะ
อืม
ถ้าจะถามต่ออีกว่าปวดศีรษะแบบไม่มีสาเหตุอะไรเจอเยอะที่สุดก็เป็นไมเกรน
อ๋อ
เจอเยอะขนาดไหนเขาข้อมูลบอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร อย่างเชียงใหม่เรานี่มีเท่าไหร่
ค่ะ
เท่าไหร่ครับแป้ง
เอา เอาประเทศไทยแล้วกัน ประเทศไทยมี หกสิบห้าล้าน
หกสิบห้า
ครับ
ค่ะ
ก็ทั้งประเทศไทยก็จะปวดประมาณหก หกล้านคน
อ๋อ
นี่ไมเกรนนะคะ ไมเกรน
ครับ
ซึ่งเป็นอาการปวดศีรษะแบบไม่มีสาเหตุ ถ้ามีสาเหตุก็จะแบ่งเป็นสาเหตุเล็กๆน้อยๆ
ครับ
เป็นไข้แล้วปวดหัว
ครับ
หรือเป็นไซนัสแล้วปวดหัว
ครับ
ปวดฟันแล้วปวดหัว
ครับ
หรือถ้ามันหนักหนาก็เส้นเลือดแตก
ครับ
อะไรอย่างนี้ หรือเป็นเนื้องอก หรือติดเชื้อในสมองอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืมตะกี้ที่เรียนถามอาจารย์ว่า
อืม
ร้อยละเก้าสิบแปดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่อาจารย์ค้นหาจาก Google ดูเนี่ยนะฮะคืออย่างน้อยคนหนึ่งต้องมีการปวดศีรษะต่อครั้งอย่างน้อยครั้งหนึ่งแล้วล่ะ
ค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับ
คุณปวดไหม
ปวดอาจารย์ครับ
แล้วแล้วคุณแป้งปวดไหมคะ
ปวดค่ะ ก็คิดว่าคงไม่มีใครไม่เคยเป็นสำหรับเรื่องของปวดศีรษะใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
อาจารย์คะเมื่อกี้พูดถึงตัวเลขนี่ค่อนข้างจะเป็นตัวเลขที่เยอะเลยทีเดียว ถ้าเทียบกับอัตราส่วนประชากร สิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์คะแล้วก็ในการอย่างมีเข้ามาปุ๊บเราจะมีหลักเกณฑ์ในการตรวจหรือวินิจฉัยแยกประเภทยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ
ก็สำหรับการแยกประเภทนะคะ โดยมากเราก็จะอาศัยเรื่องของการซักประวัติก่อน ว่าอาการปวดศีรษะเป็นแบบไหนรุนแรงมากน้อยแค่ไหน
ครับ
อาการเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันใดหรือเปล่านะคะ
ครับ
นอกจากนี้เราก็จะต้องอาศัยเรื่องของการตรวจร่างกายด้วย เพื่อที่จะดูว่าคนไข้เนี่ยมีลักษณะที่แสดงอาการถึงเรื่องของรอยโรคในสมองหรือเปล่าค่ะ
แต่
แต่ค่ะ
อาจารย์ว่าเวลาคนไข้ที่ปวดหัวมาหาหมอนะหมอจะถามละเอียดมากอย่าโกรธนะคะ
ครับ
เพราะว่าถ้าถามละเอียดก็รู้เลย
อ๋อ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นี่มันจะวินิจฉัยได้นะ
วินิจฉัยได้เลยอืม
ค่ะจากประวัติเราก็พอจะทราบค่ะ
บางทีคนไข้ก็บอก โอ้ยรอนานนาน
ครับ
ซักแล้วก็วินิจฉัยเลย ไม่จับตัวเลยเขาว่าอย่างนั้น
อืม
อ๋อใช้การพูดคุยเป็นหลักใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
อืมคราวนี้มีบางคนถามมาว่ามันเป็นเกิดจากพันธุกรรมหรือเปล่าพวกปวดศีรษะเนี่ยอาจารย์ครับ
อืมเอางี้ดีกว่านะ ถ้าปวดศีรษะแบบไมเกรนไหม
ครับ
ค่ะ
ไมเกรนนี่เป็นพันพันธุกรรม
อ๋อ
ผู้หญิงเป็นมากกว่าผู้ชายประมาณสามต่อหนึ่ง
ครับ
ถ้าถ้ามีประวัติในครอบครัวก็มักจะเป็นเนาะ
ค่ะ
อืม
อืมคุณแป้งเองนะฮะวันนี้จริงๆมาในฐานะพิธีกรร่วมแต่ว่าถือว่าเป็นคนไข้คนหนึ่งด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นอาการเป็นยังไงฮะตอนที่เกิด
ของของตัวแป้งเองนี่เป็นตอนแรกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวเองเป็นไมเกรนหรือเปล่าตอนนั้นเนาะสมัยนั้นเป็นนักศึกษาพยาบาลก็แค่สงสัยส่วนใหญ่เราจะเข้าใจเองว่าเครียดหรือเปล่าเงี้ยค่ะอาจารย์เราเป็นปวดหัวเพราะเครียดหรือเปล่าเงี้ยค่ะหรือว่าเอ๊ะถ้าไม่เป็นไมเกรนจะมีอะไรในสมองไหมแต่ของตัวแป้งเองนี่จะเป็นก่อนเป็นประจำเดือนสังเกตดูแล้วก่อนเป็นประจำเดือนสักหนึ่งสัปดาห์ค่ะอาจารย์ตรงนี้เกี่ยวด้วยใช่ไหมคะ
อืม อย่าง อย่างแน่นอนเลยถ้าเป็นสุภาพสตรีแล้วก็ปวดหัวเนี่ยบางทีอาจารย์จะถามว่าคุณเกี่ยวกับประจำเดือนหรือเปล่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยช่วยกลับกลับไปติ๊กให้หน่อยอีกเดือนหนึ่งกลับมาเกี่ยวค่ะส่วนใหญ่ก็สองวันก่อนเป็นเมนช่วงเป็นเมนแล้วก็หลังสามวันก่อนเป็นเมนมักมักเราจะเรียกว่าเป็นปวดหัวเกี่ยวกับประจำเดือนซึ่งการรักษามันจะแตกต่างไปนิดนึงจากการปวดหัวไมเกรนในผู้ชายหรือปวดหัวที่ไม่เกี่ยวกับประจำเดือนนะคะ
อืม
แล้วก็ที่คุณแป้งบอกว่าเครียดเนี่ยความจริงสงสารสงสารคนไข้เลย
อืม
ครับ
มาหานี่มาหาบอกโอ้ยไปรักษามาเยอะแล้วคุณหมอก็บอกว่าเป็นโรคเครียด
ค่ะ
ครับ
แต่โรคเครียดกับโรคไมเกรนมันใกล้ๆกันนะอาจารย์ภากามาศว่ายังไง
ใช่ค่ะ ก็สัมพันธ์กันค่ะ
อืม
เพราะว่าความเครียดเนี่ยก็เป็นตัวกระตุ้นสำคัญให้เกิดไมเกรนได้ค่ะ
อื
อืม
ม
ถ้างั้น
ก็เลยต้องรักษาทั้งสองอย่าง
ค่ะถ้างั้นต่อเนื่องเลยแล้วกันนะคะอาจารย์ว่าถ้าอย่างนั้นปัจจัยกระตุ้นที่จะทำให้เกิดของอาการไมเกรนเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างค่ะอาจารย์
ก็กุ๊กเกอร์เมื่อคืนเหมือนกันสิบหกอย่างนะอาจารย์ภากามาศสักสี่อย่างที่เจอบ่อย
ครับ
ที่พบบ่อยนะคะ อันแรกก็เกี่ยวกับเรื่องของอาหาร
ครับ
อาหารบางชนิดเนี่ยจะมีผลทำให้กระตุ้นให้เราเกิดไมเกรนได้
ค่ะ
อาหารนี้ก็แล้วแต่คนนะคะ
ครับ
บางคนสัมพันธ์กับอาหารชนิดหนึ่ง บางคนจะสัมพันธ์กับอาหารชนิดหนึ่ง
อืม
ที่เราพบมากก็อาหารประเภทที่มีชีส มีเนย มีถั่วนะคะหรือว่าอาหารเปรี้ยวมากๆ
ครับ
พวกนี้ก็มีได้นะคะ
อืม
หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะสัมพันธ์กับอาหารที่มีผงชูรส
อืม
พวกนี้กระตุ้นให้เกิดไมเกรนได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
นอกจากชนิดของอาหารแล้วเนี่ยการทานอาหารผิดปกติก็ทำให้เราเกิดไมเกรนได้
ผิดปกติยังไง
ใช่ทานเยอะไปนะคะ <laughs> นอกจากจะทำให้อ้วนแล้วทำให้เกิดไมเกรนได้
ครับ
อ๋
ด้วย
อืม
อิ่มมากไป
อ
ปล่อยให้หิวนานเกินไป หรือว่าทานไม่เป็นเวลานะคะ
อืม
นอกจากนี้ตัวกระตุ้นอื่นๆ บางคนอาจจะสัมพันธ์กับเรื่องของแสงแดด เวลาไปเจอแดดร้อนๆเนี่ยก็จะเป็นเยอะ
ครับ
บางคนสัมพันธ์กับอากาศเย็นนะคะ
อืม
นอกจากนี้อีกอย่างหนึ่งอาจารย์เอาสี่ข้อใช่ไหมคะค่ะ
เอาสี่ข้อ
หนูได้สามข้อแล้วเดี๋ยวอีกข้อหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของการนอนค่ะ
อ่า
ครับ
นอนมากไปหรือนอนน้อยไป
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ก็กระตุ้นเหมือนกันค่ะ
อืมฟังดูแล้วรู้สึกจะสี่ข้อที่ผ่านมานี่ฉันจะครบหมดเลยนะคะอาจารย์มีเพิ่มเติมอีกใช่ไหมคะอาจารย์
เอาการเดินทาง
อ๋อ
อ๋อ
เพราะนั้นก็แอร์โฮสเตสก็จะปวดบ่อยหรือคนเดินทางบ่อยๆเปลี่ยนเวลาหรือ shift ของการทำงานเช่นพยาบาลเนี่ยเดี๋ยวเว้น
ครับ
ค่ะ
เช้าเดี๋ยวเว้นบ่ายเดี๋ยวเว้นดึกคนนี้ก็จะใช่ แล้วก็มีอะไรอย่างกาแฟ
อืม
อืม
กาแฟนี่สองอย่าง
ครับ
คนที่ทานทุกวันทุกวันแล้วหยุดทานก็ปวด
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าไม่เคยทานนะนะถ้าปวดหัวทานกาแฟแล้วก็หาย
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีฮอร์โมนเนาะ
ครับ
ค่ะ
ฮอร์โมนก็บอกไปแล้วว่า เฉพาะผู้หญิงเนี่ยเด็กๆเนี่ยก่อนจะเป็นใบจะเป็นประจำเดือนครั้งแรกเนี่ยก็จะปวด ช่วงเป็นเมนก็จะปวดแล้วผู้หญิงอายุแม้ไม่อยากบอกขนาดกันเราประจำเดือนหมดมันก็ปวดเพราะนั้นคือการ
อ๋อ
อ๋อ
สะบัดขึ้นสะบัดลงของฮอร์โมนนี่ก็ปวด
ของฮอร์โมนมีปัจจัย
การใช้ยาคุมกำเนิดก็มีผล
อื
เรือหัวไปโหม่งพื้นหลังจากนั้นก็จะปวดอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
อ๋อ
แล้วในพูดถึงการปวดศีรษะในเด็กในวัยรุ่นต่างๆเหล่านี้อาจารย์มันจัดอยู่ในสิบหกรายการนี้ด้วยหรือเปล่าฮะ
ถ้าวัยรุ่นก็จะเป็นเครียดด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เครียดด้วยกระตุ้นคือเครียดไม่ใช่สาเหตุเลย
ฮอร์โมนด้วย
ครับ
ฮอร์โมนด้วยความเครียดด้วย
อ๋อ แป้งละฮะของแป้งนี่สรุปแล้วน่าจะเกิดจากอะไรฮะเนี่ย
ของแป้งก็รวมๆหลายอย่างเลย อย่างที่อาจารย์พูดไว้เรื่องอาหารดูแล้วฟังดูต้องหลีกเลี่ยงใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ถ้าเรา
อย่างช็อกโกแลตนี่ชอบอย่างเงี้ยค่ะ
ทราบว่าใช่ โดยเฉพาะอย่างนี้ถ้าเราทราบว่าทุกครั้งที่เราทานอาหารตัวนี้เรามีอาการปวดหัวเนี่ยเราก็ควรจะหลีกเลี่ยง
อืม
อืม
หรือหรือถ้าทนไม่ไหวนี่ชอบชีสเป็นไมเกรนด้วย ชอบชีสทนไม่ไหวจะเอาวันนี้เราจะทานชีสแล้วก็พาราเม็ดหนึ่งทานชีสเสร็จพาราตามเลยปวดแน่นอน
<chuckles> อ๋อ เป็นปัจจัยกระตุ้นอืม
ครับ ฟังดูเหมือนจะมีอาการปวดที่มันหลากหลายใช่ไหมในในแต่ละในแต่ละประเภทนะฮะ
หลากหลาย
ค่ะ
คราวนี้พูดถึงอาการแสดงเนี่ยมันจะมีหลากหลายยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
พูดถึงโรคอะไร
ของไมเกรน
ของไมเกรนนะคะ
เนาะไมเกรนไมเกรนก็จะเป็นแบบไมเกรนเต็มรูปแบบ
ครับ
ค่ะ
กับไมเกรนธรรมดาธรรมดาถ้าไมเกรนเต็มรูปแบบเจอน้อยนะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็จะมีอาการเตือนก่อนเช่นจะมีแสงวุบวับวุบวับวุบวับหรือเห็นซิกแซกซิกแซกอยู่ที่
ปลายปลายหางตา
เอ่อลานสายตาด้านซ้ายแล้วก็จะปวดด้านขวา
ครับ ครับ
เป็นจะมีอาการเตือนสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีหลังจากนั้นก็จะปวด
ครับ
ปวดก็ปวดประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนี่ปวดมากจะปวดข้างเดียวย้ายไปย้ายมาหรือจะปวดสองข้างก็ได้
ครับ
หลังจากนั้นก็จะเพลีย
อืม
ก็อย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นแบบเต็มรูปแบบถ้าอย่างไม่เต็มรูปแบบเป็นแบบไหน
ก็พวกนี้ก็อาจจะไม่มีอาการนำมาก่อน
ครับ
อืมค่ะ
ก็ได้ค่ะ อย่างพวกที่เห็นแสงระยิบระยับหรือเห็นแสงหิ่งห้อยพวกนี้นี้ถ้ามีอาการเราก็จะเป็นแบบเต็มเต็มรูปแบบนะคะ
ครับ
อาการปวดอย่างที่อาจารย์บอกไปก็คือปวดอาจจะ สามสี่ ชั่วโมงเป็นต้นไปนะคะ
ค่ะ
พวกนี้บางคนมีคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วย
ครับ
และนอกจากนี้เนี่ยเวลาเราไปออกกำลังหรือทำงานเดินวิ่งอะไรพวกนี้จะทำให้เราปวดมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ลักษณะการปวดเนี่ยมีได้หลายอย่าง แต่ตัวที่พบบ่อยๆก็อาจจะเป็นลักษณะการปวดแบบตุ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 บนะคะ
อืม
เราจะเรียกว่าปวดแบบ throbbing นะคะ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะเวลาไปเจอในที่ที่คนเยอะๆ หรือว่าเสียงดังๆ หรือว่าแสงจ้าๆ พวกนี้ก็ทำให้ปวดได้
กลิ่นด้วยกลิ่นด้วย
ใช่กลิ่นด้วยค่ะ
อ๋อ กลิ่นนี่หมายถึงว่าถ้าไปไปไปรับกลิ่นที่มันไม่พึงประสงค์นะ
อืม
ทุกอย่างเลยกลิ่นกลิ่นหอมหรือกลิ่นหรือกลิ่นแรงเอาสมมติเป็นกลิ่นแรงกันแล้วกัน
ใช่
ครับ
ค่ะ
อืม
อีกอันนึงตะกี้ที่อาจารย์ผกามาศพูดเรื่องการออกกำลังกายนี่ข้อแยกนะ
อืม ครับ
ค่ะ
คนที่เป็นโรคเครียดเนี่ย ถ้าไปออกกำลังกายแล้วจะหายปวดหัว
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นไมเกรนเนี่ยไปออกกำลังกายนี่ปวดเพราะนั้นคนที่มันเป็นไมเกรนนี่เหมือนกับแกล้งต้องนั่งนิ่งๆอยู่ในห้องเย็นๆเงียบๆฟังเสียงอะไรไม่ได้เลยแต่ถ้าคนเครียดนี่จะตรงข้ามนะ
อืม
ครับ
มันจะต้องมีเพื่อนจะต้องออกกำลังกายต้องรีแลกซ์นี่แยกได้นะ
เขาต้องไปหาอะไรรีแลกซ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าไมเกรนเนี่ยเป็นการปวดหัวข้างเดียวนี่จริงๆแล้วไม่ไม่ถูกต้องนะอาจารย์
เออถูกเหมือนกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไมเกรนไมเกรนมันแปลว่ามาจากภาษากรีกแปลว่าครึ่งเดียว
อ๋อ
แต่
อ๋อ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นที่จะปวดครึ่งเดียวอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปวดสองข้าง
อื
อืม
ครับท่านผู้
ก็มีทั้งปวดข้างเดียวและย้ายข้างสองข้าง
แล้วของคุณแป้งล่ะ
ของแป้งนี่มีทั้งสองอย่างเลยค่ะบางครั้งนี่ก็คืออย่างอาจารย์ว่าคือเป็นแบบเต็มรูปแบบ
อือฮึ
คือมีอาการนำมีเห็นแสงนี่คือเคยเป็น
อือฮึ
มีเคยมีครั้งหนึ่งด้วยหูอื้อ
อืม
เห็นแสงหูอื้อแต่ว่าบางครั้งนี่ก็ไม่มีอาการนำค่ะแต่ว่าที่เป็นคนไข้อาจารย์ให้ทำไดอารี่จะมีตารางเป็นวันเป็นวันเป็นชั่วโมงว่าเป็นตอนไหนค่ะพอมาสังเกตมาแล้วพอสรุปผลรายเดือนแล้วถึงจะรู้ว่าอ๋อเราเป็นก่อนเป็นประจำ
อืม
เออมีมีอย่างหนึ่งนะ
เดือน
ถ้าเคยเป็นไมเกรนเต็มรูปแบบนี้ต้องระวังนะฮะไม่ให้อ้วน
ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
โดยเด็ดขาดไม่ให้สูบบุหรี่
ครับ ครับ
ไม่ให้รับประทานยาคุม
อ๋อ
ครับ
เพราะไมเกรนเต็มรูปแบบประเภทที่มีแสงแล้วก็ปวดเนี่ยจะมีโอกาสที่จะไม่ให้เส้นเลือดตีบมันได้ง่ายเนาะ
อ๋อ
ต้องระวัง
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับแล้วก็มีอาการปวดศีรษะ จะยังจะมากจะน้อยจะยังไงนะสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้นะครับศูนย์ ห้า สาม สอง แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด ถึง เก้านะครับเราก็จะนำคำถามเข้ามาพูดคุยกันบนเวทีแห่งนี้ด้วยนะครับนอกเหนือจากคุณหมอพจนาคุณหมออังคณาแล้วก็คุณหมอนิรัชดารับโทรศัพท์แล้วนะครับก็สามารถที่จะส่งคำถามมาพูดคุยกันบนเวทีแห่งนี้ได้ด้วยนะครับอาจารย์ครับพูดถึง เรื่องของการปวดศีรษะเนี่ยนะครับ วันนี้มีคนไข้มาแล้วหนึ่งคนคนไข้เพิ่มตอนนี้ได้เลยนะฮะจะมีอะไรเพิ่มเติมถามได้
ค่ะอาจารย์คะแล้วก็พูดถึงอาการมาแล้วปัจจัยกระตุ้นมาแล้วตอนนี้เรามีวิธีการรักษายังไงบ้างคะเพราะว่าไมเกรนนี่ ตกลงมันหายหรือเปล่าเนี่ยค่ะอาจารย์ มันจะหายได้ไหมค่ะอาจารย์
ครับ
ให้ตอบตรงไปตรงมาไหม
ค่ะ
อาจารย์อาจารย์เป็นตั้งแต่เด็กๆจนปัจจุบันอาจารย์ยังเป็นอยู่เลย
อ๋อ
<laughs>
แต่อาจารย์เรียนรู้ที่จะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อยู่กับไมเกรนอาจารย์มักจะคุยกับคนไข้ไมเกรนนี่ก็คือเพื่อนอะ
อืมค่ะ
หรือญาติอะ
อืม ครับ
ยังไงยังไงก็มาหาเราแต่เราทำไงอย่าให้มาเยี่ยมบ่อย
ค่ะ
ยังไงเขาก็มาเยี่ยมแต่นานๆมาเยี่ยมทีทนไหวอย่ามาทุกวันก็แล้วกัน
ค่ะแล้วมีวิธีการรักษายังไงคะอาจารย์
ก็มีอยู่สองอย่าง เดี๋ยวจะแบ่งเป็นสองอย่างคือการรักษาเมื่อปวด กับ
ค่ะ
คืออย่างอย่างคุณแป้งนี่ เดือนหนึ่งเป็นกี่วันคะ
เดือนหนึ่งก็เป็นสักประมาณสอง สองวันค่ะ สองถึงสามวันค่ะอาจารย์
อืม แล้วเป็นแล้วมันทรมานไหม
ทรมานมากเลยทีเดียวมีบางครั้งนี่คือเป็นจนแบบ ไม่ไม่ไม่สามารถไม่อยากบอกไม่พูดกับใครเลยเป็นต้องไปอยู่ในห้องมืดๆอย่างอาจารย์ว่าแล้วก็ปิดไฟนอน
คือก็จะแบ่งอย่างนี้ว่าถ้าเป็นไมเกรนแล้วก็เป็นบ่อยหรือเป็นบ่อยแต่เป็นแล้วรุนแรงมากๆเราอยากให้รับประทานยากันเดี๋ยวให้อาจารย์ผกามาศพูดเรื่องยากันแต่อาจารย์จะขอพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
เวลาเป็นแล้วทำยังไง
ค่ะ
ครับ
มันมีสูตรพิเศษนะนี่เรื่องใหม่เอี่ยมเลยนะ
ครับ
ปวดปุ๊บถ้าคนที่รู้ตัวเป็นไมเกรนปวดปุ๊บนี่ไม่ต้องทนเลยนะ
ค่ะ
พกพาราเซตามอลหรืออะไรธรรมดาธรรมดาเนี่ยทานภายในสองถึงห้านาที
ค่ะ
แล้วจะหาย
อืม ครับ
ถ้าคว้าอะไรไม่ได้ก็น้ำแข็งน้ำแข็งใส่ถุงแล้วก็โปะ
ค่ะ
โปะตรงท้ายทอยหรือ
ท้ายทอย
ปวดตรงไหนก็โปะตรงนั้นเลยอืมเนี่ย
ขมับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ต้องทานอะไรก่อนใช่ไหมอาจารย์
มันคือถ้าถ้ามันมันได้หลายอย่างคือประเภทบางคนไม่อยากทานยาเนี่ยเราก็จะลองวิธีธรรมชาติ
ครับ
เช่นน้ำแข็งโปะหรือไม่งั้นสองสามนิ้วเราเนี่ยก็กด กดตรงที่ปวด
ครับ
ถ้าปวดตรงไหนก็กดตรงนั้นกดสักนับหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดสิบห้าทีแล้วก็ออก
อืม
หรือแต่ถ้าเรามีดีกว่านั้นอ่ะนะ มีเยลนี่จารย์ได้ประสบการณ์จากตัวเองจารย์เพิ่งเพิ่งมงมงมงพื้นไม่มีอะไรทำก็ลองกระโดดดูก็มง
ครับ ครับ
มีมะนาวอยู่บนศีรษะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ไมเกรนก็มาทุกวันเลย
อ๋อ
อืม
อาจารย์เอ๊ะทำไมมาทุกวันแล้วแรกอาจารย์ก็ไม่ทราบไงก็ลองเอาน้ำแข็ง
ค่ะ
มันก็ไม่สะดวกก็เลยเอาไอ้แพ็ค
เป็น cold pack gel pack อ่า
เดี๋ยวแพ็คเออ cold pack นะ
ครับ
ก็วางโปะเสร็จแล้วก็พันด้วย elastic bandage หายไปในสิบห้านาที
อืม
อีกวันปวดอีกโปะอีกหายอีก อาจารย์เลยค้นพบวิธีใหม่สำหรับคนที่ไม่อยากทานยาเนี่ย
ค่ะ
นอกจากน้ำแข็งโปะแล้วอาจจะเอาไอ้ cold pack เนี่ยแล้วก็โปะแล้วก็พันด้วย bandage เพราะมันทำให้มันกระชับแน่นและทำให้ไม่ปวด สรุปแล้วคือถ้าปวดเนี่ยรับประทานยาให้เร็วที่สุดภายใน
อืม
สองถึงห้า นาทีนอกเหนือจากนั้นก็ใช้วิธีที่เป็นธรรมชาติทั้งหลายกดจุดมั่งน้ำแข็งบ้าง gel pack แต่แต่เป็น cold pack นี่ต้องพันด้วย bandage
อืมค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาคุยกันต่อถึงประเด็นที่อาจารย์จะพูดคุยกันเนี่ยนะฮะเราพักสักครู่หนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้ปวดหัวนะครับกับเรื่องราวของกอล์ฟการกุศลกองทุนหมอเจ้าฟ้าสักครู่กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และ The Royal เชียงใหม่กอล์ฟรีสอร์ทขอเชิญนักกอล์ฟสมัครเล่นร่วมชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์
ในการแข่งขันกอล์ฟการกุศลกองทุนหมอเจ้าฟ้า รายได้นำไปพัฒนาอาจารย์แพทย์ โดยทุนไปศึกษาฝึกอบรมณต่างประเทศ และทุนสนับสนุนนักศึกษา หก คณะสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ร่วมวงสวิงชิงความเป็นเลิศอาทิตย์ที่ สิบสี่ มีนาคมศกนี้ณ The Royal เชียงใหม่กอล์ฟรีสอร์ทอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ Shotgun start หกโมงครึ่งและเที่ยงครึ่ง
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ ห้า สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ ห้า สอง หนึ่ง สอง
เป็นคุณหรือเป็นใครจะคว้าชัยเอาถ้วยเกียรติยศพระราชทานไปครอบครอง ครับกลับเข้าสู่คุยกับหมอสวนดอกช่วงสุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับนักกอล์ฟทุกท่านนะครับ สิบสี่ มีนาคมนี้ ที่เดอะรอยัลเชียงใหม่กอล์ฟรีสอร์ทก็ขอเรียนเชิญเข้าร่วมสมัครแข่งขันได้นะครับ กลับมาพูดคุยกันต่อถึงเรื่องราวของโรคปวดศีรษะทำอย่างไรดีนะครับในวันนี้นะครับเรายังอยู่กับท่านประธานชมรมโรคปวดศีรษะแห่งประเทศไทยประธานศูนย์โรคสมองภาคเหนือรองคณบดีคณะแพทยศาสตร์นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงศิวพรจันทร์กระจ่างแล้วก็อาจารย์ แพทย์หญิงผกามาศ ผสกภักดีนะครับทั้งสองท่านก็ยังอยู่กับเราที่นี่นะครับ
ค่ะ
เห็นตะกี้แป้งสงสัยอีกหนึ่งเรื่อง
ใช่ค่ะเพราะเมื่อกี้เมื่อกี้ทางทางอาจารย์ศิวพรได้แนะนำไปแล้วว่าปวดปุ๊บทำยังไงหาย
ครับ
กินยาภายใน สองถึงห้า นาทีหายแน่นอน หรือว่าจะใช้วิธีธรรมชาติ
เออดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้น ดีขึ้นใช่ไหมคะ ดีขึ้นแต่นี้เดี๋ยว
คือแต่ถ้าเร็วจริงก็หาย
ค่ะ กลับมาถามทางอาจารย์ผกามาศบ้างนะคะ
ค่ะ
ว่าเมื่อกี้อาจารย์เกริ่นไปแล้วว่ามียากลุ่มป้องกันด้วยค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงคะอาจารย์
ใช่ค่ะ คือยากลุ่มป้องกันนะคะ เรามีด้วยกันทั้งหมดหลายตัวด้วยกัน
ครับ
คือก่อนที่เราจะให้ยาเนี่ยก็คือต้องดูว่าคนไข้เนี่ยปวดบ่อยมากน้อยแค่ไหน ถ้าคนไข้ปวดบ่อยนะคะ
ค่ะ
ทานยาแต่ละครั้งเนี่ยไม่ค่อยหายนะคะ หรือว่าปวดแต่ละครั้งมีความรุนแรงเนี่ยเราก็จะแนะนำให้คนไข้ทานยาป้องกัน
ครับ
ยากลุ่มนี้เนี่ยเราจะทานต่อเนื่องกัน
ครับ
เป็นเวลาอย่างน้อย สี่ถึงหก เดือนนะคะ
อืม
อืม
ยากลุ่มนี้จะมีหลายตัวไม่ว่าจะเป็นยาเรื่องของกลุ่มเรื่องของลดจังหวะการเต้นของหัวใจ บางครั้งก็เป็นยากันชักนะคะบางครั้งก็เป็นยากลุ่มที่เราใช้ในเรื่องของแก้เวียนศีรษะ
ครับ
พวกนี้เนี่ยก็คุณหมอก็จะ เลือกตามว่าคนไหนเหมาะสมกับยาตัวไหนนะคะ แต่ก็ต้องอธิบายให้คนไข้เข้าใจว่ายาตัวนี้ไม่ได้เป็นยาเรื่องของลดอาการปวดฉับพลันนะคะ
ค่ะ
เรากินเพื่อที่จะป้องกันให้อาการปวดเนี่ยจากที่เคยมาบ่อยห่างออกไป หรือว่าปวดแต่ละครั้งเป็นเวลานาน ระยะเวลาในการปวดก็จะลดลง
สั้น
ครับ
หรือว่าปวดแต่ละครั้งเนี่ยมีความรุนแรงมากความรุนแรงก็จะลดน้อยลงจนถึงเมื่อครบระยะ
ลง
สี่ถึงหก เดือน โดยทั่วไปเนี่ยคนไข้ก็จะแทบจะไม่ปวดหัวเลยค่ะ
อื
อืม
ม
อันนี้เป็นเป็นการป้องกันจากการใช้ยา
ใช่
ใช่
ค่ะ
ทานวันนี้หวังผลสองอาทิตย์ข้างหน้านะเป็นอย่างน้อย
อ๋อ
ค่ะ
ยาป้องกันนะนะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อืม
คราวนี้ถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องของยา
อือฮึ
พูดถึงการป้องกันโดยวิธีปฏิบัติเนี่ยนะเราควรทำยังไงดีฮะ
แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะก็อย่าง
ครับอาจารย์
น้องแป้งนี่บอกว่าอะไรอาหารใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
คือเราต้องอาจารย์ถ้ามีคนไข้อาจารย์จะให้ทำไดอารี่แล้วก็ให้เขาไปสังเกตว่าเป็นอะไร
ครับ
บางคนก็เป็นอาหารบางคนก็เป็นอดนอนบางคนก็เป็นความเครียด
อ๋อ
บางคนก็ออกกำลังกายมากเกินไปบางคนก็ลดความอ้วนอะไรเงี้ยก็ต้องต้องต้องแล้วแต่คนเพราะนั้นก็หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นก่อน
อ๋อ
แล้วก็มาดูว่า
อืม
เขาปวดบ่อยอย่างที่ว่าถ้าเขาปวดบางทีปวดมากปวดรุนแรงนั่นก็ต้องให้ทานยา
ค่ะ
นี่ยาที่ทานก็ต้อง ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าอย่างคุณแป้งเนี่ยรูปร่างสวยออกกำลังกายอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ครับ
ยาที่ทานเราก็ต้องเลือกยาที่ไม่ไปกระตุ้นไปไปไปหยุดการเอ้ยไม่ไปทำให้การเต้นหัวใจมันช้าลงเพราะมันจะทำให้ออกกำลังกายไม่ได้
อ๋อค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นหรือบางคนก็นอนไม่หลับแล้วก็เครียดด้วยแล้วก็มียาป้องกันไมเกรนชนิดที่ว่าทานก่อนนอนแล้วทำให้ลดปวดแล้วก็ทำให้หลับ
หลับสบายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
เอ่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ แต่ละอย่างแต่ต้องต้องเรียนว่ายาแต่ละอย่างเนี่ย เราทานไม่นานนะ ถึงแม้ว่าคำว่าเป็นยากันชักมันก็ไม่เป็นโรคชักจริงๆเพราะจริงๆไมเกรนเนี่ยโดยโดยสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากว่ามีไฟฟ้ามีไฟฟ้าในสมองของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็กระจายอยู่ตลอดเวลาเรา
ค่ะ
ค่ะ
ต้องต้องใช้ยาไปสงบมันแต่ใช้ปริมาณน้อยกว่าโรคลมชัก
อืม
แล้วก็ใช้ไม่นาน นี่คนไข้บางคนนี่ก็ให้ยาไปแล้วก็ไปถามร้านขายยาร้านขายยาบอกอุ้ยคุณเป็นไรทานยากันชักนี่บางโกรธหมอหมอดิฉันไม่ได้ชักนะคะบอกก็ไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็แสดงว่าเป็นยาที่เลือกให้ตามตามความเหมาะสม
ใช่ค่ะ
แล้วก็นอกจากทานยาแล้วก็เป็นเรื่องของการพฤติกรรมที่ช่วยที่การหลีกเลี่ยงที่จะเกิดการปวดศีรษะใช่ไหมคะ
ครับ คราวนี้ในฐานะแพทย์ทั้งสองท่านเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่วิธีการที่จะรักษานี่พอจะบอกท่านผู้ชมทางบ้านได้ไหมการรักษาทุกวันนี้ที่ ได้รักษากันอยู่ในศูนย์โรคสมองเนี่ยทำยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
คือโดยมากนะคะอันดับแรกเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจกับคนไข้ก่อน
ครับ
ว่าคนไข้เนี่ยเป็นโรคอะไร
ครับ
คือของหมอเนี่ยจะเน้นเรื่องของให้เรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะเพราะเป็นวิธีโดยธรรมชาติแล้วก็คนไข้ไม่ต้องใช้ยา
ครับ ครับ
แล้วก็อธิบายให้คนไข้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องยาที่จะใช้เพราะว่าถ้าเกิดเราทานยาสม่ำเสมอเนี่ยโอกาสที่จะหายก็จะมีสูง
ครับ
คนไข้บางกลุ่มอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องทานยาทุกวันทั้งๆที่เราไม่ปวดเนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะต้องทำความเข้าใจกับคนไข้ด้วยค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นของอาจารย์อาจารย์ก็จะ คือไปทำวิจัย
ค่ะ
กับกับกับเอ่อกับทาง
อ๋อ ครับ
Southeast Asia ทั้งหมดค้นพบว่า หมอทั่วไปเนี่ย ไม่รู้จักโรคไมเกรน
อืม
คนไข้เป็นไมเกรนมาเนื่องจากว่าบางคนก็จะปวดเหมือนกับโรคเครียดก็แบบว่าเขาเป็นโรคเครียด
ครับ
อย่างนี้มันก็เลยทำให้ ทำให้มันการวินิจฉัยลำบากเพราะฉะนั้นของอาจารย์เนี่ยก็จะมักจะเน้น เน้นให้ความรู้ ความรู้กับแพทย์ทั่วๆไปเราก็จะมีเวิร์กช็อป แล้วก็จะเน้นเรื่อง
ค่ะ
เล่าให้ให้ให้ข้อมูลแล้วบางทีเราก็จะพยายามแจกอย่างเงี้ยข้อมูลข่าวสารไมเกรนเป็นยังไงสาเหตุเป็นยังไง
อืม
เขาบอกว่าหมอเนี่ยนะ หมอเนี่ยหมอมีสามประเภท
ค่ะ
หมอที่ดีเนี่ย รักษาโรคหาย
ครับ
หมอที่ดีมากเนี่ย ทำให้เอ่อทำให้โรคเนี่ยมันเบาบางลงแต่หมอที่ดีที่สุดนี่คือหมอที่พยายามป้องกันโรคเพราะนั้นการรักษาดูแลไมเกรนต้องพยายามป้องกันไม่ให้คนไข้เป็นนะคะคิดว่าอย่างนั้น
อืม อืมครับ
ค่ะ
วันนี้ก่อนที่จะ จบเวลาลงไปนะฮะอยากให้อาจารย์ได้กล่าวกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งถึงวิธีการดูแลตนเองในการที่จะ เหมือนป้องกันโรค
แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับไมเกรนอย่างมีความสุขค่ะอาจารย์อย่างที่อาจารย์ว่าเป็นเพื่อน
ครับอาจารย์ครับ ครับ
อ๋อค่ะ ไมเกรนนี่เป็นเป็นเพื่อนหรือเป็นญาตินะคะยังไงยังไงก็อยู่กับเรา
ครับ
ค่ะ
แต่เราทำยังไงจะอยู่กับไมเกรนให้เป็นความสุขก็ต้องมีความรู้นะต้องมีปัญญาอยู่กับมันแล้วว่าไมเกรนเนี่ยมันมันอยู่ข้างในเรานี่แหละเพราะนั้นต้องระวังเรื่องสิ่งกระตุ้นกระตุ้นมันก็มีสิบหกอย่างอย่างที่เรียนพวกเราก็เราก็ต้องสังเกตว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยง
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นแล้วเนี่ย ก็หรือปวดแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปทดลองคนอื่นเขาลองมาเยอะแล้วบางคนเป็นแล้วทนไม่ต้องทนเลย
อืม
ค่ะ
รับประทานยาแก้ปวดภายใน สองถึงห้า นาทีหรือไม่อย่างนั้นก็สะกดจุดกดน้ำแข็งวางหรือโคแพ็คเอาเลยนะคะแต่ถ้าเป็นเยอะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเยอะหรือเป็นนานหรือเป็นบ่อยเนี่ยก็ทานยาป้องกันอากามามีอะไรอีกไหม
ค่ะก็ตามที่อาจารย์บอกครบสมบูรณ์แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะครับก็มีข่าวคราวความเคลื่อนไหว
อืม
ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของคณะแพทยศาสตร์นะครับเรื่องแรกก็เป็นประเด็นเรื่องราวของขอเชิญร่วมบริจาคเพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์นะครับสมทบทุนมูลที่โรงพยาบาลสวนดอกนะครับจัดซื้อครุภัณฑ์เพื่อที่จะให้กับสำหรับผู้ป่วยหนักห้อง ไอ ซี ยู อาคารเฉลิมพระบารมีนะครับก็สอบถามอะไรเพิ่มเติมได้ที่งานประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ ห้า หก เจ็ด สอง นะครับ ประเด็นต่อมานะครับเป็นเรื่องราวของการร่วมบริจาคเพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์นะครับสำหรับอาคารศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชาอันนี้ติดต่อบริจาคได้นะครับที่เดิมนะครับที่งานประชาสัมพันธ์นะครับและประเด็นสุดท้ายในวันนี้นะครับจะเกิดขึ้นในวัน ศุกร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับก็เจริญสติเพื่อใครนะครับเป็นเรื่องราวที่ คณะแพทยศาสตร์ขอเชิญร่วมฟังบรรยายนะครับแสดงธรรมโดยดรสนองวรอุไรมหาอุบาสกของพระพุทธศาสนาพุธที่ศุกร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ศุกร์นี้เวลาบ่ายโมงถึงสามโมงครึ่งณหอธรรมทัศน์ชั้นห้าอาคารสงฆ์อภาสุจิตโตคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่สอบถามอะไรเพิ่มเติมได้ ศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ ห้า หก ศูนย์ เก้า ครับ ครับวันนี้ทางรายการคุยกับหมอสวนดอกต้องขอขอบพระคุณทั้งสามท่านนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับแล้วก็ คุณหมอทั้งสามท่านด้วยนะครับที่ให้เกียรติมารับโทรศัพท์กับทางรายการในวันนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามรายการด้วยดีมาตลอดพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ